สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ ทำว่าน้ำขุ่นๆเนี่ยจะกลับมาใสก็คือสำหรับคลิปที่แล้วผมใช้ ปูนขาวสิบกระสอบนะครับห้าสิบ ห้าสิบกิโลนะครับ ก็มันอาจจะใช้เวลา สักหน่อยนะครับนี่ก็ประมาณ เดือนกว่าๆครับเนี่ย ก็คือผมมา ตอบให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ คอมเมนต์ว่าเออไม่เห็นทำคลิปว่าน้ำเออมันใสหรือว่าน้ำมันขุ่นนะครับ นี่ก็ มันได้ผลนะครับพี่น้อง น้ำมันใสขึ้นจริงครับจากที่น้ำมันเอ่อขุ่นมากเลยนะครับน้ำสระนี้ก็คือมัน มันทำให้น้ำเอ่อดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลยครับจากน้ำที่ขุ่นๆกลายมาเป็น น้ำออก เริ่มเริ่มใสขึ้นนะครับมันใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆครับ สำหรับคนที่จะเอาไป ทำตามก็ ลองใช้ ปูนขาวเพิ่มขึ้นอีกสัก เพิ่มขึ้นไปอีกสักหน่อยนะครับ อาจจะใช้เป็นสัก เจ็ดสิบกิโล หรือว่า สักแปดสิบกิโลอย่างเงี้ยครับก็คือน้ำมันอาจจะ ใสขึ้นกว่านี้นะครับปลามันก็ไม่เป็นอันตรายด้วยนะครับ นี่ครับน้ำมัน มันเริ่มมีสีสันว่าเออมันมันจะใสขึ้นนะครับ แต่มันก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดนะครับประมาณเดือน เดือนครึ่งครับ เนี่ยครับ จากที่ผมเคยถ่ายไว้ลงว่า เอ่อ จะทำให้น้ำขุ่นมาเป็นน้ำใสนะครับก็คือเนี่ยครับ น้ำมันใสขึ้นจริงนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตาม ช่อง YouTube สวนเกษตรไทยแลนด์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ใน ให้พี่น้อง ทำตามหรือว่า ให้เป็นแนวความคิดนะครับ สวัสดีครับ